อ่าสวัสดีนะครับ วันนี้ ผมก็จะมาสอน เกี่ยวกับ การ สร้างความสัมพันธ์ของตารางนะครับผมอ่า เรามาที่โปรแกรม MicrosoftAccess นะครับ ซึ่ง ผมได้สร้างตารางไว้แล้วอยู่ สอง ตาราง นั่นก็คือ ตารางลูกค้ากับตารางสินค้านะครับ อ่ะเรามาดูกัน นี่เป็นตารางที่ผมสร้างไว้นะครับ คือตารางลูกค้ากับตารางสินค้า อ้าว มาดูสิ เราจะ สร้างความสัมพันธ์มันยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลย เมื่อได้ตารางอย่างนี้แล้ว มาที่เครื่องมือฐานข้อมูลครับ กดความสัมพันธ์ครับ อ่ะมันจะขึ้นมาว่า ให้อยากคุณคุณอยากสร้างตารางในฐานข้อมูลไหนให้มีความสัมพันธ์กัน เราก็กดเอาทั้งสองครับ กดเพิ่มครับ อ่ะแล้วกดปิดไปครับ มาดูซิว่าเราจะสร้างความสัมพันธ์ยังไง ง่ายๆเลยครับ คลิกค้างที่รหัสลูกค้าแล้วลากมาใส่รหัสสินค้าครับ มันจะถามว่าการแก้ไขความสัมพันธ์โอเคไหม โอเคเรากดสร้างครับ โอเคเสร็จสิ้นครับ ง่ายๆครับ การสร้างตารางความสัมพันธ์ครับ แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ